สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่channel ของชลลี่นะคะ Love Story by Cholly นั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เรากลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเช่นเคยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องของเซ็กส์นั้นบอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องเดียวกันนั่นเองนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราจะพาหนุ่มๆและสาวๆนะคะ มาดูค่ะ เรื่องราวของรักบนเตียงนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมี เจ็ด ข้อผิดพลาดที่มักจะเกิดขึ้นบนเตียงนั่นเองค่ะ มันจะมีอะไรบ้างต้องมาดูกันนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะ ช่วยกันกดติดตามคนละหนึ่งกดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วย เวลาที่ชลลี่มาเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะได้รู้ว่าอ๋อชลลี่เขาลงคลิปใหม่ๆเรียบร้อยแล้วนะคะ และการกดติดตามของคุณนั้นเนี่ยมีผลกับชลลี่มากๆ เพราะมันจะทำให้ชลลี่มีกำลังใจที่จะสรรสร้างนะคะคลิปดีๆ แล้วก็คอนเทนต์ดีๆ มามอบให้กับพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เรื่องของเซ็กส์เนี่ย เจ็ดข้อผิดพลาดที่อยู่บนเตียงนั้นเนี่ยมีอะไรบ้าง ข้อมูลนี้เนี่ยโหต้องบอกว่าขอบคุณสนุก ดอท คอม มากๆ เพราะชลลี่ไปอ่านเจอแล้วก็เลยหยิบมาฝากกันค่ะ ไปติดตามกันได้เลยค่ะ เรื่องของการมีเซ็กส์นะคะ ไม่ใช่ว่ามีเซ็กส์แล้วก็จบๆไป พอเรามีความสำเร็จความใคร่ของต่างคนต่างก็แยกย้ายนอนนอนคนละมุมไม่ใช่ค่ะ แต่มันมีรายละเอียด detail ซ่อนอยู่ในนั้นค่ะ ดังนั้นมาดูกันสิว่าข้อแรกเนี่ยมันจะอยู่บนเรื่องบนเตียงของคุณหรือเปล่านะคะ มาดูกันเลยค่ะ ข้อหนึ่งค่ะคือการไม่คุยกัน หลายคู่นะคะ พอมีเรื่องของเอ่อเซ็กส์เรียบร้อย เสร็จภารกิจเรียบร้อยต่างคนต่างแยกไม่คุยกัน ไม่นอนกอดกันต่อ หันหลังแยกต่างคนต่างแยกย้ายโอเคเธอเสร็จกิจฉันเสร็จกิจไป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 ไม่ได้ค่ะ นี่คือปัญหาเรื่องของบนเตียง เวลาที่คุณเสร็จกิจเรียบร้อยแล้ว คุณไม่คุยกันจำเป็นจะต้องคุยกันค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วอาจจะมีการโอบกอดกันสักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วถ้าคุณอยากจะหันหลังนอนต่างคนต่างแยกย้ายนอนเนี่ยก็ต้องมีโมเมนต์ดีๆก่อนที่เราจะทำแยกย้าย ก่อนที่เราจะไม่คุยกัน ดังนั้นการที่คุณไม่คุยกัน เวลาคุณเสร็จกิจแล้วเนี่ยมันจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยนะคะ มันไม่ smooth อ่ะมันไม่ perfect อ่ะมันไม่ราบรื่นอ่ะนะคะ ดังนั้นมันจะมีความสุขได้ยังไงอ่ะต่างคนต่างแยกย้ายเสร็จกิจ ข้อสองคือการ รุนแรงจนเกินไป ผู้หญิงหลายๆคนนะคะ ไม่ได้ชอบให้คุณผู้ชายนะคะ มาแบบโอ้โหคุณดูหนังโป๊มาแบบนั้นมันจะต้องเป็นแบบหนังโป๊สิมันไม่ใช่คุณผู้ชายค่ะดังนั้นคุณผู้ชายต้องมีความเข้าอกเข้าใจคุณผู้หญิงบ้าง คุณผู้หญิงหลายๆคนไม่ได้มีความต้องการให้โหดร้ายซะจนเกินไป ใช้เซ็กแบบรุนแรงนะคะ โซ่แส้กุญแจมือเข้ามามันไม่ได้เป็นทุกคนไงคุณผู้ชาย ดังนั้นต้องสังเกตคู่คุณให้ดีๆค่ะว่าเขาชอบความรุนแรงหรือไม่อย่างไร แต่ส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงเราไม่ได้ชอบความรุนแรงตลอดเวลา สมมติมีเซ็กยี่สิบนาที คุณจะรุนแรงยี่สิบนาทีเลยเนี่ยเป็นไปไม่ได้ ดังนั้นต้องไปดูให้ดีๆว่าผู้หญิงของคุณชอบความรุนแรงหรือไม่อย่างไร ข้อสามก็คือว่าการไม่ให้ความร่วมมือค่ะ บางทีผู้หญิงของเราเนี่ยนะคะ เขาก็เหนื่อยจากการทำงานมา บางทีเขาอาจจะปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้ว เอ่อตัวคุณเองเนี่ยค่ะอยากจะมีเซ็กส์เหลือเกินไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะทำให้มีปัญหาได้ดังนั้นเนี่ยนะคะการร่วมมือขึ้นอยู่กับคนสองคนค่ะคุณขาคุณจะต้องมีความร่วมมือซึ่งกันและกันเพราะบางทีวันนี้ผู้หญิงอาจจะอยากได้แล้วคุณบอกอุ้ยไม่เอาฉันเหนื่อยฉันไม่อยากอะไรคือไม่สนใจ ครั้งหน้าเขาอาจจะปฏิเสธคุณแบบนี้ด้วยก็ได้ดังนั้นการไม่ให้ความร่วมมือก็มีปัญหาเรื่องของบนเตียงเช่นเดียวกันต้องคุยกันจ้าหนุ่มๆสาวๆข้อสี่คือการไม่สนใจคนใกล้ตัวคุณผู้ชายหลายๆคนมักจะคิดว่าไม่เป็นไรอยู่ใกล้กันคงไม่มีปัญหาอะไรเล่นแต่โทรศัพท์สูบบุหรี่ตลอดออกไปข้างนอกตลอดไม่สนใจคนใกล้ตัวก็คือคนที่อยู่ในบ้านเราคือคนที่เป็นแฟนเราดังนั้นคุณผู้ชายค่ะเรื่องนี้คุณจะต้องกลับมาคิดจริงๆบนโลกใบนี้มันเปลี่ยนไปก็จริงค่ะเป็นโลกของโซเชียลมีเดียแต่เราจะให้โซเชียลมีเดียมามี อิทธิพลมากจนเกินไปในชีวิตของคู่รักของคุณไม่ได้ค่ะคุณจะต้องใส่ใจคู่รักของคุณให้สม่ำเสมอถ้าคุณเกิดเกิดว่าวันหนึ่งเนี่ยคุณเนี่ยไม่สนใจเขาแล้วเนี่ยนะคะ มันจะทำให้ปัญหาเรื่องของเซ็กส์ตามมาเพราะถ้าเกิดว่าคุณให้เอาความสนใจของคุณจากคนใกล้ตัวเนี่ยเอาไปให้โทรศัพท์เอาไปให้โซเชียลมีเดียมากจนเกินไปปัญหาเรื่องของบนเตียงหรือว่าเซ็กส์เนี่ยยังไงก็พังพินาศค่ะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนดังนั้น ใส่ใจคนข้างๆโทรศัพท์อย่าเพิ่งเล่นเวลานอนคือต้องมีเซ็กนะเวลานอนคือต้องคุยกันนะต้องต้องมามีส่วนร่วมกันนะคะโทรศัพท์ต้องปิดได้คือปิดอะค่ะเบาได้คือเบาค่ะหนุ่มๆสาวๆจ๋าข้อห้าคือการไม่สนใจสุขอนามัยเรื่องของกลิ่นตัวกลิ่นกายกลิ่นน้องจิมมี่กลิ่นน้องชายมันมากมายเหลือเกินค่ะคุณต้องใส่ใจเพราะนี่เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันถ้าเกิดว่าทั้งคู่ไม่สนใจเรื่องของกลิ่นตัวกลิ่นกายกลิ่นต่างๆต้องดมก่อนเช็คก่อนเวลาออกจากห้องน้ำอะค่ะมีกลิ่นหรือเปล่าว่านู่นนี่นั่นถ้าเกิดว่ามันมีกลิ่นเซ็กส์นั้นมันจะไม่เกิดขึ้นค่ะเป็นชลลี่ชลลี่ก็ไม่ชอบเหมือนกันแฟนของเรามีกลิ่นเยอะแยะไปหมดเลยไม่น่าพิศวงอ่ะดิฉันก็ไม่อยากจะมีเซ็กส์เหมือนกันค่ะและนี่เป็นจุดบอดมากๆที่จะทำให้คุณทั้งคู่ห่างไกลเรื่องของเซ็กส์ค่ะข้อหกคือเรื่องของการลืมเล้าโลมค่ะหนุ่มๆหลายคนบอกว่าเออทำทำให้มันเสร็จๆไปวันนี้อยากมีเซ็กกับแฟนก็อ่ะ จัดไปปรับปรับปรับเสร็จเรียบร้อยไม่ได้คุณขาการเล้าโลมจะทำให้คุณทั้งคู่มีอารมณ์ร่วมกันค่ะการเล้าโลมจะทำให้ ผู้หญิงนั้นมีน้ำหล่อลื่นแล้วเวลาคุณสอดใส่เข้าไปคุณก็ไม่เจ็บเช่นเดียวกันแต่ไม่ใช่ว่าพอถึงอยากมีอารมณ์ก็ทำเลยปับปับปับไม่สนใจว่าคู่ของคุณนั้นเขาจะมีอารมณ์ร่วมหรือเปล่าถ้าเกิดเขาไม่มีอารมณ์ร่วมการเล้าโลมมันจะทำให้คู่ของคุณนั้นเกิดการมีอารมณ์ร่วมกับคุณนั่นเองแต่ถ้าเกิดคุณไม่เล้าโลม อนาคตชลลี่บอกเลยค่ะว่าเซ็กส์ของคุณนั้นมันจะไม่เกิดขึ้นบ่อย เพราะเขาเข้าใจแล้วว่าอ๋อผู้ชายคนนี้แฟนฉันไม่ชอบความเล้าโลมมาถึงก็โอเคถอดแค่ถอดเสื้อผ้าแล้วก็อ่ะปับปับปับให้มันเสร็จไปเดี๋ยวมันก็คงไม่มากวนใจเราแล้วมันจะมีความสุขได้ยังไงอ่ะเวลาที่คุณร่วมรักกันบนเตียงอะค่ะ ไม่มีค่ะดังนั้นการเล้าโลมคือสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะหนุ่มๆค่ะและนี่มันจะทำให้เกิดปัญหาบนเตียงได้ถ้าเกิดว่าการเล้าโลมนั้นไม่เกิดขึ้นข้อสุดท้ายค่ะคือการแซงทำเสแสร้งแกล้งทำค่ะทั้งคุณผู้หญิงผู้ชายแหละคุณอย่ามาเสแสร้งแกล้งทำเพราะว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยคุณไม่คุยกันคุณไม่คุณไม่บอกว่าคุณไม่ชอบตรงนี้นะแต่คุณแซงทำว่าคุณชอบคุณไม่ชอบท่านี้นะแต่คุณแซงทำว่าคุณแบบโอ๊ยฉันรักมากเลยท่านี้พิศวงมากๆเลยฉันชอบให้เธอไปอยู่ตรงน้องสาวของฉันฉันชอบให้เธอมาอยู่ตรงน้องชายของฉันจริงๆแล้วคือไม่ชอบบางคนไม่ชอบต้องบอกความรู้สึกค่ะถ้าคุณไม่ชอบคุณต้องพูดเพราะถ้าคุณไม่ชุไม่พูดปุ๊บเนี่ยแล้วคุณแซงว่าคุณชอบตลอดคุณเฮ้ยคุณรักที่จะเป็นแบบนี้ตลอดมันจะทำให้เซ็กของคุณนั้นอนาคตกลายเป็นพังพินาศเช่นเดียวกันค่ะเพราะการที่คุณไม่คุยกันเสแสร้งแกล้งทำไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งคุณอึดอัดไงเก็บเก็บสะสมมามากมายจนกระทั่งบุ้ม แล้วก็เลิกกันเพราะเรื่องบนเตียงนั่นเองเพราะคุณไม่คุยกันอย่าเสแสร้งแกล้งทำในสิ่งที่คุณไม่ชอบไม่ชอบต้องคุยค่ะเพื่อที่ให้ฝ่ายตรงข้ามเขาได้รู้เพราะถ้าเกิดมันเป็นอาการสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เซ็กส์จะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปเพราะคุณอยู่ในภาวะอึดอัดและไม่มีความสุขคนไม่มีความสุขมันจะให้แซงทำต่อไปมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ forever เป็นไปไม่ได้นะคะดังนั้นการที่คุณจะให้เซ็กส์ของคุณนั้นมีความสุขบนเรื่องบนเตียง คุณทั้งคู่ต้องจับเข่าคุยกันนั่นเองค่ะและนี่คือเจ็ดข้อที่ชลลี่นำมาฝากนะคะหนุ่มๆสาวๆค่ะใครอยากให้ชลลี่ทำคอนเทนต์ไหนพิมพ์ข้อคอมเมนต์บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะใต้ใต้โพสต์นี้ได้เลยเดี๋ยวชลลี่จะไปหาข้อมูลมาให้นะคะแล้ววันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะและอย่าลืมเอานำไปปฏิบัติใช้ด้วยนะคะว่าเจ็ดข้อที่ทำให้มีปัญหาเรื่องบนเตียงนั้นเนี่ยมีอะไรบ้างไปย้อนดูกันแล้วกันค่ะวันนี้ชลลี่ลาไปก่อนขอบพระคุณมากๆค่ะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะสวัสดีค่ะ